เรียกได้ว่าที่ผ่านมาหลายคนให้ความสนใจกับแม่แตงโมนิดาที่ออกมาให้สัมภาษณ์รายการที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร ตอนหนึ่งของบทสัมภาษณ์แม่แตงโมกล่าวว่านายตนุพัฒน์หรือไฮโซปอนั้นหนึ่งในคนที่อยู่ในเรือวันเกิดเหตุจะเยียวยาโดยคำนวณจากแตงโมแสดงละครหรือหนังจะได้ค่าตัวประมาณ 800,000 ถึง 1 ล้านบาท คูณกับ 30 ปีและมีช่วงหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวกล่าวว่าคุณกระติกไม่มีญาติอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ ทั้งนี้ในโลกออนไลน์มีการเผยเรื่องว่า คุณกระติกนั้นไม่มีญาติอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ โดยก่อนหน้านี้จะพาบุตรสาวไปฝากไว้ที่บ้านคุณแตงโม ที่จะมีพี่เลี้ยงอยู่ด้วย แล้วก็มีคุณเบิร์ต แต่ปัจจุบันนี้คุณแม่แตงโมเข้าไปอาศัยอยู่บ้านทำให้กระติกไม่สามารถอาศัยอยู่ที่นั่นได้ อีกทั้งล่าสุดเบิร์ดแฟนของแตงโมนั้นออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรก หลังคุณแม่สัมภาษณ์ให้อภัยคุณปอที่ชดใช้ตังค์โดยรวมๆแล้วประมาณ 30 ล้านบาทจากการคำนวณของหนุ่มกรรชัย อีกทั้งทางด้านคุณแม่ยังได้บอกว่าให้อภัยโรเบิร์ตเช่นเดียวกัน ในขณะที่ทางด้านคุณแม่กล่าวว่าให้อภัยฮิปโปเพียงครึ่งเดียวทางด้านเบิร์ดแฟนของแตงโมนั้นได้ออกมาโพสต์รูปภาพสื่อนัยยะสำคัญบางอย่าง โดยได้โพสต์รูปภาพถ่ายคู่กับแตงโม โดยในรูปแตงโมนิดานั้นใช้มือปิดหูปิดตาแฟนหนุ่มเบิร์ด ซึ่งก็ไม่รู้ว่างานนี้สื่ออะไรออกมา คล้ายกับว่าไม่อยากรับรู้เรื่องต่างๆ ด้านของชาวเน็ตต่างก็เข้ามาให้กำลังใจมากมายเลยล่ะค่ะ